โอ้ทำไมอย่างนี้วางอย่างนี้ล่ะ
อ่าทีนี้มาดูการติดตั้งสปอตไลท์นะครับของเจ้าพรีเมียร์นะครับ นี่ วัยรุ่นทรงอินโดนะครับต้องมีนะครับสปอตไลท์ นี่ อ่าขี่เองติดตั้งเองนะครับนักเลงพอนะครับ นี่มาดูนะครับ roll bar นะครับ จับโทรศัพท์นะครับ เวฟร้อยสิบไอ อ่านะครับตัวนี้นะครับ ต้องมีทุกคันนะครับนี่
ได้แล้วครับ
อ่าติดตั้งมา อ่ะลองเปิดให้ดูหน่อยเร็ว ชึบ ฮึบ ยิก อ่าลองปิดดู ปิดเลยเออนี่นะครับสปอตไลท์นะครับ นายไม่ใส่สายรัดตรงนี้อีกนี่หรือพอแล้วไปเอาไปเอาอีกมาลูกมาเออ นี่นะครับ ผ่านสวิตช์นะครับต่อมาที่สต็อปไฟเบรกหน้านะครับนี่อ่า อินโดเออทรงอินโด เออตัดเลยชุด นี่ เออ อ่าโอเค